นุ่นวรนุชควงแขนต๊อดปิติทำบุญทอดกฐิน ยอดรวมเกือบ 4 ล้านบาท ถึงแม้จะไม่ค่อยมีมุมหวานๆออกมาให้เห็นบ่อยเท่าไหร่ แต่พอมีภาพคู่ออกมาทีไร ก็ทำเอาแฟนๆต่างยิ้มแก้มปริไปตามๆกันสำหรับคู่รักของนางเอกสาว นุ่นวรนุช ภิรมย์ภักดี กับสามีหนุ่มต๊อดปิติ ภิรมย์ภักดี ล่าสุด นุ่นวรนุชก็ได้เผยภาพคู่ในขณะที่ได้ควงแขนต๊อดปิติ ไปทำบุญทอดกฐิน ด้วยใบหน้าที่อิ่มบุญ พร้อมเขียนแคปชั่นว่ากฐินณวัดสะแก ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ จากนั้นทางด้านต๊อดปิติก็ได้โพสต์รูปภาพเช่นกัน โดยเขียนแคปชั่นให้ทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้อีกด้วยณวัดสะแก อนุโมทนากับทุกท่านด้วยครับ ด้วยกฐินรวม 3,887,290 บาทครับ ผมตั้งใจมาทอดกฐินที่วัดสะแก จากสถานการณ์โควิด เลยทำให้ผมต้องรอร่วม 3 ปี วันนี้ผมได้ทำในสิ่งที่ผมตั้งใจไว้สำเร็จ และจะทำต่อไปครับ ขอบคุณครับ งานนี้เพื่อนพ้องในวงการบันเทิงรวมไปถึงแฟนคลับ ต่างก็เข้ามาร่วมอนุโมทนาในบุญครั้งนี้ของนุ่นต๊อด อีกทั้งยังได้เห็นทั้งสองคนควงแขนออกงาน ดูแล้วช่างสง่างามจริงๆ ขอขอบคุณภาพนุ่นวรนุช TP12 ต๊อดปิติ ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ